อึ้งข้อมูลเด็ดแม่พิงกี้และพี่ชายทำสิ่งนี้เป็นเหตุให้ต้องหาเงินจาก Forex ขณะที่มีการเปิดหลักฐานเชื่อมโยงไปว่าเพราะเหตุใดพิงกี้ถึงไปเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วยโดยพบว่าพิงกี้เคยมีภาพถ่ายร่วมกับนายอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex และพี่ชายของพิงกี้เองก็เคยโพสต์ชวนลงทุน Forex ด้วยมีการตรวจพบว่าบริษัทพี่ชายพิงกี้ได้ถือหุ้นร่วมกับนายอภิรักษ์และมีภาพแม่กับพิงกี้จะไปร่วมงานที่บริษัทจัดอยู่บ่อยๆงานนี้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นจนถึงตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมดาราดังอย่างพิงกี้ต้องไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้ด้วยและปรากฏว่ามีชาวโซเชียลจำนวนหนึ่งค่ะได้แสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่าคุณแม่และพี่ชายของสาวพิงกี้ติดการพนันอย่างหนักจึงจำเป็นต้องหาเงินจำนวนมากและเมื่อเจอช่องทางที่จะหาเงินจำนวนมากได้แบบง่ายๆก็เลยหลวมตัวเข้าไปร่วมขบวนการด้วยซึ่งเรื่องติดการพนันนี้เคยมีข่าวมาแล้วเมื่อปี 2561 หลังจากที่สาวพิงกี้ได้หย่ากับสามีแต่ในตอนนั้นพิงกี้ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าคนในครอบครัวไม่มีใครติดการพนันแต่ต่อมาในช่วงปลายปี 2562 คุณสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้ออกมาพูดในรายการสนธิทอล์กถึงเรื่องนี้โดยพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าแม่และพี่ชายดาราสาวท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดี Forex ติดการพนันอย่างหนักจึงจำเป็นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากจากการทำแชร์ลูกโซ่ดังกล่าวก่อนที่กลางปี 2565 พิงกี้พี่ชายและคุณแม่ได้ถูกจับคุมขังในที่สุด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ